มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้อง มากินผลไม้ดองนำกันครับนี่พริกเกลือ นี่ก็จะมีมะม่วงดองกระท้อน อันนี้มะดันดององุ่นดองนี่ครับครับป้า มากินดูจะได้ตาแจ้งจางปางครับเนี่ย เอามะม่วงดองก่อนเลยนี่คำแรกนี่ อื้อหือตุยเข้าไปพริกเกลือนี่ครับ อืม อืม กิดจัด เปรี้ยวดีเปรี้ยวดี แก่ง่วงครับ อือหือ ตุยลงไปเลย ว้าว ตาแจ้งตาแจ้ง อือหือ องุ่นองุ่น อือหือสองเม็ดเลย อือหือ จัดจ้านจัดจ้าน อือหือ นี่นี่นี่กระท้อน อือหือ ว้าว ปุ๋ยลงไปเลย อือหือ จัดจ้านมากๆครับมื้อนี้ครับก่อนกินข้าว ก่อนกินอาหารยามเย็นครับ